ขอบคุณนะครับที่ช่วยกรุณาตรวจสอบแล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยครับแล้ววันหลังก็คงได้เจอกันครับขอบคุณนะครับ
นะครับสิ่งที่พวกเราควรจะรู้คือการที่ มีการตั้งแคมเปญโทรศัพท์ไป นะครับด่าคณะกรรมการการเลือกตั้งโจมตีคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องรับรองชัชชาติให้ได้ อันนี้มีความผิดตามกฎหมายนะข่มขู่ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับถ้าไปดูหมิ่นก็โดนข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานอีกนะครับเรื่องนี้มันสามารถตรวจสอบได้โทรศัพท์เข้าไปหมายเลขมันบอก นะครับหมายเลขบอกชื่อที่อยู่ระบุบุคคลได้ชัดเจน สิ่งเหล่านี้ใช้กฎหมู่ทั้งนั้นเลยเหนือกฎหมายจำได้ไหมฮะ ม็อบ3นิ้วจะอ้างเรื่องของเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยสุดท้าย ปากประชาธิปไตยแต่การกระทำกลายเป็นเผด็จการนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของการที่รับรองไม่รับรองชัชชาติเนี่ยก็คงชัดเจนไปแล้วนะผมบอกล่วงหน้าไปแล้วว่าชัชชาติได้รับการรับรองแน่นอน นะครับพอกกต.รอเวลาเลื่อนมา1วันปรากฏว่ามีเรื่องมีราวเกิดขึ้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะจนกระทั่งเข้าสู่การรับรองของชัชชาติ
สวัสดีครับพวกเราเป็นนักแสดงจากละครเรื่องหงฟ้าครับผมโอชาคิด
การณัฐชาค่ะ
กิฟสุพิชาค่ะ
วันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน 2565
พวกเรานะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนไปงานเดินวิ่งการกุศล Run to End Polio ครั้งที่ 2 ค่ะ
ที่หาดทรายหน้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาค่ะ
วัตถุประสงค์คืออะไรครับ
เพื่อนำรายได้ไปใช้ในโครงการขจัดโรคโปลิโอให้หมดไปจากโลกนี้ค่ะ
และงานนี้นะคะเป็นความร่วมมือของโรตารี่ภาค 3350 ร่วมมือกับเมืองพัทยานั่นเองค่ะ
อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน 2565 ไปเจอกันที่เมืองพัทยาครับผม
ต้องไปซ้อมวิ่งแล้วทุกวันเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงไปก่อนละ
เดี๋ยว จะไปซ้อมวิ่งที่ไหนครับ
ทักจะต้องเบรกเลย ต้องไปออกวิ่งซ้อมให้ร่างกายแข็งแรงเพราะว่าโรตารี่ภาค 3350 รวมกับพัทยาเขาจัดงานวิ่งมาราธอนมินิมาราธอนกันชื่องาน Run to End Polio ครั้งที่ 2 เราต้องไปช่วยกันนะครับที่พัทยาริมหาดเลย ตอนนี้ผมต้องออกไปซ้อมก่อนไปซ้อมวิ่งไปซ้อมวิ่ง <laughs> เดี๋ยวไป ลืมบอกวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน 2565 เราไปเจอกันที่พัทยาริมหาดเลย แล้วไปเจอกันนะครับสวัสดีครับไปวิ่งก่อนนะและนี่ครับท่านผู้ชม ทุกคนจะได้รางวัลนี้ทุกคนเลยในงานพัทยามินิมาราธอนโดยโรตารี่ภาค 3350 กับเมืองพัทยา
ครับวันนี้สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยมายื่นคำร้องต่อกกต.ในวันนี้ก็
อ้าวเชิญเชิญเชิญ
สืบเนื่องจาก การหาเสียง เลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครและการเลือกตั้งสก.ที่ผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ ปรากฏว่า ท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานคร ก็ได้มีหนังสือแจ้งไปยัง ผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งผู้ว่าและสก.ว่าให้เร่งรีบเก็บป้ายนะครับหาเสียงตัวเองให้ออกไปจาก พื้นที่ติดป้ายหาเสียง ให้แล้วเสร็จภายใน3วันนะครับ ซึ่ง หลังจากครบ3วันแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่ายังมี ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ผู้ว่าและก็สก.เป็นจำนวนมาก ที่ละเลยเพิกเฉย ปล่อยให้มีป้ายหาเสียง แขวนหรือติดตั้งอยู่ในพื้นที่ ริมถนนบ้างในตรอกซอกซอยต่างๆบ้างเต็มไปหมด ชี้ให้เห็นว่า ผู้สมัครรับเลือกตั้งเหล่านี้ เน้นอยากจะมาเป็นตัวแทนของประชาชนแต่ไม่ได้สนใจในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายแต่อย่างใด เรื่องนี้สมาคมก็เลยนำพยานหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ไว้ที่สถานีตำรวจในพื้นที่ต่างๆแล้วตั้งแต่สน.ดอนเมืองสน.สายไหมสน.สุวินทวงศ์สน.ลำผักชีนะครับและอีกหลายๆสน.หลังจากนี้ จะตามไปตรวจสอบให้หมดนะครับแต่ว่าเนื่องจากวันนี้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเริ่มมีการพิจารณารับรองผู้สมัครรับเลือกตั้ง ผู้ว่าและก็สก.ในหลายๆพื้นที่เขต ซึ่งสมาคมเห็นว่า กรณีการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของ ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ผู้ว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งสก.เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่าผู้สมัครเหล่านี้ไม่ได้ให้ความสนใจกับการปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งเป็นกฎหมายพื้นฐานง่ายๆ แต่ก็ยังละเลย แล้วภาษาอะไรจะไปบริหารบ้านบริหารเมืองหรือไปคิดออกข้อบัญญัติท้องถิ่นต่างๆได้นะครับเรื่องนี้จึงเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สมาคมไม่ยอมนะครับก็เลยนำความไปแจ้งความไว้หลายสน.และนำเอาหลักฐานในการแจ้งความทั้งหมดเนี่ยมายื่นให้กกต.ในวันนี้เพื่อใช้ประกอบในการวินิจฉัยว่า จะรับรองผู้สมัคร ทั้งผู้ว่าและก็สก.หรือไม่นะครับ
โอเค
ไม่ตื่นเต้นเลย
อาจารย์วันนี้ถือเคล็ดอะไร
ฮะ
ออกจากบ้านไหมคะ มีเคล็ดอะไรออกจากบ้านไหมคะวันนี้
ไม่มีอะไรครับเริ่มสะดวกครับ
อ๋อ แล้วคุณแม่ได้ให้พรอะไรไหมคะอาจารย์
โอ้โทรมาตั้งแต่ตี 4:30เลย
โอ้
ก็บอกให้ ตั้งใจดีทำดีๆ
ค่ะ แล้วน้องแสนปิติมี
เออลืมโทรหาว่ะ
พูดอะไรถึงไหมค่ะ
เดี๋ยวต้องสายโทรหลังจากนี้ครับ
ค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นพอหลังจากรู้ว่ากกตรับรองคือน้องได้คุยอะไรกับอาจารย์ไหมคะ
เขาบอกเขาก็โทรมาคุยธรรมดาแหละ
ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับทุกคน ไม่ตื่นเต้นเลยครับ ไม่เคยทำกันครั้งแรก เดี๋ยวเราดู ครั้งแรก ไม่ใส่หลายหนแล้ว
ต่อไปนี้เราจะเรียกว่าอาจารย์ไม่ได้แล้วเราต้องเรียกว่าท่านผู้ว่า
หล่อไหมวันนี้หล่อไหม เรียกอาจารย์เหมือนเดิมนะครับ
เรียกท่านอาจารย์ผู้ว่าได้ไหมคะ
ไม่ต้องมีเรียกอาจารย์ไม่ต้องมีท่านหรอกครับ
อาจารย์จะเปิดตัวทีม
เออเขาไม่ได้เผยเหรอเปิดยัง
เปิดไปแล้วไหมเปิดไปแล้วยังไม่เป็นทางการ
ได้เดี๋ยวไปเผยที่ศาลาแล้วกันนะ
ที่ศาลากรุงเทพหนึ่ง
ครับ ไปเดี๋ยวเขารอกันไปเถอะ
ค่ะโอเคค่ะค่ะค่ะอาจารย์
ขอบคุณนะครับทุกคน ขอบคุณนะครับทุกคน ครับเฉพาะคนที่จำเป็นถึงมาเดี๋ยวได้เจอทุกคนแน่
อาจารย์คะพอดีว่าตอนนี้คุณศรีสุวรรณอยู่ในรายการของ
ค่ะ
Workpoint อาจารย์อยากจะบอกอะไรบ้างคะ
อ๋อ ขอบคุณนะครับที่ช่วยกรุณาตรวจสอบแล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยครับแล้ววันหลังก็คงได้เจอกันครับ
อาจารย์เห็นเขาบอกว่าตอนนี้งบกทมเหลือแค่90 ล้านพอไหมคะ
ขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ท่านลองไปดูเพราะว่าคงมีงบเหลือจ่ายอยู่แต่ว่าโครงการเราไม่ได้ใช้เงินเยอะอันไหนที่ไม่ใช้เงินก็ทำได้เลย
หลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดไว้วันที่ 30 จะตัดสินว่าชัชชาติจะรับรองไม่รับรอง ปรากฏว่านะครับเลื่อนมา1วัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือม็อบ3นิ้วมีการไปตั้งแคมเปญบนช้าง .com ที่จะปลด พี่ศรีสุวรรณจันยานะครับเลขาธิการมูลนิธิโลกร้อนและแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ล่าชื่อกันว่าเนี่ยจะปลดพี่ศรีสุวรรณจันยาล่าชื่อปลดศรีสุวรรณแล้วก็มีการจัดแคมเปญขึ้นมานะครับโทรศัพท์ไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้ด่ากกต.เร่งต้องมีการรับรองชัชชาตินะครับ เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครซึ่งต่อมากกต.ก็รับรองชัชชาติก็ได้เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครส่วนเรื่องที่มีการสอบสวนเนี่ยก็รอลุ้นนะช่วงบ่าย นะครับว่าจะดำเนินการหรือไม่ซึ่งสุดท้ายก็มีการรับรองเป็นการชั่วคราวซึ่งกระบวนการสอบสวน นะครับก็ยังคงดำเนินต่อไปฮะหลังจากที่พี่ศรีสุวรรณจันยาไปร้องไม่ถอดป้ายไปร้องเรื่องสัญญาว่าจะให้ ป้ายสามารถเอาไปเป็นกระเป๋าได้เรื่องนี้จึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าจะสามารถถอดถอน นะครับศรีสุวรรณจันยาออกจากเลขาธิการมูลนิธิโลกร้อน นะครับและองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้หรือไม่ ในเชิงงานสังเคราะห์แบ่งเป็น2ประเด็นนะครับประเด็นแรกการจะไปถอดถอนพี่ศรีสุวรรณจันยาเนี่ยออกจากมูลนิธิโลกร้อนเนี่ยถอดได้ไหมไม่ได้นะ ไม่ได้ นะฮะ องค์กรสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญน่ะเหมือนกันนะที่เขาเป็นจะไปถอดถอนเขาได้ไหมไม่ได้ทำไมถอดถอนไม่ได้มันเป็นเรื่องภายในองค์กร มูลนิธิสมาคมเขาเรียกว่าเป็นองค์กรเอกชนเป็นนิติบุคคล เป็นองค์กรที่ ไม่แสวงหาผลกำไร การจะจัดตั้งองค์กรดังกล่าวจะต้องมีคนกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง นะครับร่วมกันในการจัดตั้งเพื่อทำตามวัตถุประสงค์นั่นหมายความว่าการจะปลดออกการจะไล่ออกการจะให้ย้ายการจะให้เปลี่ยนตำแหน่งเป็นเรื่องภายในองค์กร นะครับจะไปล่ารายชื่อปลดเขาไม่ได้นะละเมิดต่อกฎหมายนั่นหมายความว่าพี่ศรีสุวรรณจรรยาสามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้จากคนเหล่านี้คนที่ล่าชื่อนะครับคนที่สร้างแคมเปญ นะครับคนที่ลงชื่อสามารถเอาผิดตามกฎหมายได้ทุกคนเลยนะอันนี้คือประการที่1นะครับประการที่2นะครับสิ่งที่พวกเราควรจะรู้คือการที่ มีการตั้งแคมเปญโทรศัพท์ไป นะครับด่าคณะกรรมการการเลือกตั้งโจมตีคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องรับรองชัชชาติให้ได้ อันนี้มีความผิดตามกฎหมายนะข่มขู่ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับถ้าไปดูหมิ่นก็โดนข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานอีกนะครับเรื่องนี้มันสามารถตรวจสอบได้โทรศัพท์เข้าไปหมายเลขมันบอก นะครับหมายเลขบอกชื่อที่อยู่ระบุบุคคลได้ชัดเจน สิ่งเหล่านี้ใช้กฎหมู่ทั้งนั้นเลยเหนือกฎหมายจำได้ไหมฮะ ม็อบ3นิ้วจะอ้างเรื่องของเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยสุดท้าย ปากประชาธิปไตยแต่การกระทำกลายเป็นเผด็จการนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยพวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินด มีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกฉานซ่านเซน แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงและรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน